สวัสดีครับ พี่น้องครับผม วันนี้ก็มาหาอยู่หากินคือเก่าเนาะครับผม ก็ ให้เบิ่งทางหลังเนาะครับปลาเขากำลังงามเลยครับพระอาทิตย์กำลังจะขึ้น ยามมื้อเช้าอากาศก็โอ้ สดชื่นดีครับ ก็ มื้อนี้ใส่ตุ่มดักกุ้งไว้ครับเนี่ยใส่รอบๆน้องเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผมว่าจะหมานหรือบ่หมานมื้อนี้ไปไปเบิ่งกันครับพี่น้อง อืม เขากำลัง ออกห่วงกำลังสิแก่เลยครับเขา เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็จะได้เกี่ยวแล้วครับผม ธรรมชาติเนาะครับ เสา นี่แหละครับ ใส่ไว้ รอบๆคลองรอบน้องนี่แหละ น้ำใสบรรยากาศสดชื่นครับผม นี่ครับ มาถึงหลังแรกแล้วเนาะ ที่เป็นสีน้ำเงินนะครับตุ่มดักกุ้ง โอ้ น้ำไหลๆเนาะ มาเดี๋ยวจะ ยกให้เบิ้ง จะได้หรือเปล่า พ่อได้ก่อยบ่เนาะ เนาะครับ อืม มีอยู่ครับ ได้ยินเสียงบ่พี่น้อง นะส่องเข้าไป เสียงเต้นขบเขียบขบเขียบอยู่เนาะ พอได้อยู่พอได้อยู่ เดี๋ยวจังจะไปเทร่วม หลังแรก บรรยากาศคลอง ป่าธรรมชาติ หลังต่อไปครับผม นี่ เห็นแต่ไอ้จุกมันสีน้ำเงินเนาะ ใส่ไว้ขอบ ขอบตะฟังนี่แหละครับ แต่ปลาก็หลายเลยครับเสียงเสียงปลาแบบ ปลาคอปลาอย่างเนาะมันอ่า หุบกินปลาหน่อยอยู่ น้ำขางตะฟัง นะ เห็นเนาะขึ้นอีกแล้วครับ เมื่อกี้ ขึ้นอยู่นี่เลย ปลาหลายนี่ ถ้านาแบบ น้ำแห้งจังหน่อยเนาะเฮ็ด เฮ็ดหย่อแล้วหวานแหครับ มา เบื้องหลังนี่ต่อดีกว่า จะเป็นตาไหมเนาะ โอ้ หลังนี่หลายครับ คุณน่ะ หลายหลายหลังนี่ พี่น้องเอ้ยหลังนี่พอได้ก้อยเลย เสียงโดดโคบเคบโคบเคบเลยครับหลังนี่ โอ้พอได้พอได้หลังนี่ โอ้ กุ้งใสๆเลยครับ เห็นบ่มันอยู่ทางใน พอได้พอได้อยู่นี่ หมานหมาน นี่ครับเห็นบ่นะ พอได้พอได้ ธรรมชาติเอ่อ พวกป่าหญ้าก็ยังมีความงามอยู่เนาะ อืมดอกหญ้า เอ้อก็เบิ่งสวยดีคือกันล่ะครับ จักดอกอิหยังต่อดอกอิหยังเด้อครับ บ่าวเทพก็บ่บ่ฮู้ครับก็ถ่ายไปให้ให้เบิ่งซื่อๆล่ะครับ หลังต่อไปครับผม ใส่ไว้อยู่ หุ่นเลย กลางป่าหญ้าเลยครับ อันนี้เป็นไข่หอยเชอรี่ ไข่ไปสูงเนาะไข่ไปถึง นำต้นหญ้าต้นไม้เลยครับ เอ้ามาเบิ่งตุ่มดักกุ้งเอ้า ต่อดีกว่า อึ๊บ อืม พอได้พอได้อยู่ครับ พอได้อยู่ครับ ฟังเสียงจาก เสียงมันโดดเอาเนาะพี่น้อง พอได้พอได้ ได้ก้อยได้ได้ก้อยแล้วล่ะครับเช้านี้ เบิ่ง น้องหนามเนาะบรรยากาศเช้าๆสดชื่นมากครับ นี่ตอนนี้ก็กู้มาได้สี่หลังแล้วครับ สี่หลังกับพ่อก้อยเลยแล้วครับซ้ำ อ่าจะหากินเนาะหาแค่อยากแค่อยากแค่กินแต่ก็เหลืออีกสองหลังครับสองหลัง เดี๋ยวไปเบิ่งต่อกันไปเรื่อยเอาสี่หลังนี่วางไว้ก่อนเนาะ เบิ่งปลาบอล พี่น้องเอ้ย บอลคากบอลแน่เลยเนาะ นี่ครับ หลังสุดท้ายแล้ว อ พอพอได้อยู่ครับ อยู่ทางใน ปลาบ่อน กูมากครบ ครบหกหลังแหละไปเดี๋ยวจะเข้าไป ในบ้านเนาะไปเทร่วมให้พี่น้องในเบื้องว่า มันจะได้ร้ายได้น้อยส่ำใดครับผม ครับผม กะมาหอดบ้านเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง มาเท เทออกเรียบร้อยแล้วครับ ก็ถือว่าได้หลายเติบอยู่ครับ ก็ได้ ได้ก่อยเลยแหละครับได้ก่อยได้แก้วเลย สดๆเลยครับเบิ่ง โดด ลงเรียงลงเรียงเลยเนาะ ตำแซ่บๆผักผักก็พร้อมแล้วครับ ถั่วผู้ เดี๋ยวตำกินแซ่บๆ ก็เอ่อคลิปนี้เนาะก็พาพี่น้องไปหาอยู่หากินนี่แหละครับให้เบิ่งบรรยากาศแม่น้ำ ได้กุ้งมาเอ็ดอาหารนำ ก็ขอขอบคุณคือเก่าแล้วครับผมที่รับชม ก็ขอบคุณหลายๆครับผมก็ขอจบคลิปแค่นี้เนาะครับผม สวัสดีครับ